สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้มาดามติ้งพาคุณผู้ชมออกมาดูหิมะค่ะคุณผู้ชม วันนี้หิมะตกหนัก วันนี้หิมะตกทั้งวันค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยงามไหมคะ ต้นไม้กลายเป็นต้นไม้หิมะไปแล้วค่ะ ชมบรรยากาศสวยๆด้วยกันนะคะ พระอาทิตย์กำลังตกดิน พระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะ ปิดเสียงก่อนนะ พระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะคุณผู้ชม ดวงใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ ตอนนี้ 5 โมงครึ่ง หิมะตกทั้งวันค่ะคุณผู้ชม ตกทั้งวันเลยค่ะ สวยไหมคะ ต้นไม้กลายเป็นต้นไม้หิมะไปแล้วค่ะคุณผู้ชม สวยมากๆเลยค่ะ มาดามติ้งออกมาเก็บภาพให้คุณผู้ชมได้ชมด้วย ชมบรรยากาศที่แคลกาลีนะคะ ดูหิมะตกปรอยๆ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็เหมือนกับว่าฝนตกปรอยๆทั้งวันค่ะ ฮันเตอร์ก็มาอีก ชมบรรยากาศหิมะนะคะ บ่ได้ย่างดอกเตอร์ มันหนาว ผ่านตรงนี้คือ Community Park นะคะคุณผู้ชม ฮันเตอร์เคยมาเดิน พอผ่านตรงจุดนี้เขาคิดว่าเขาจะได้ลงมาเดิน ร้องงิงๆ เลยค่ะ เสียใจด้วยนะฮันเตอร์ วันนี้มันหนาว อดเดินเลยจ้า กลับบ้านแล้วค่ะคุณผู้ชม เย็นมือหมดเลย เข้าบ้านแล้วค่ะ เห็นบ้านมาดามติ้งไหมคะ อันนี้ไม่ใช่บ้านนะคะ อันนี้คือกะลาโรงรถค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ